เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เอ้า กำลังจะขโมยข้าวโพดแต่หาข้าวโพดไม่เป็น ไม่ต้องกลัวกรุงเทพน้ำท่วมอีกต่อไป มาอยู่ที่นี่กันที่ดินเชิงเขา สูงจากระดับน้ำทะเล แปดสิบ เมตรโฉนดพร้อมโอนค่ะทุกคน และ สองร้อย ตารางวา สองแสนสองหมื่น บาท
Don't know how I do survive when it's only Tuesday. Time always moves so slow when we get to Wednesday. Find me at my all-time low, going in on Thursday. When
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ซึ่งช่องของเราไม่มีการบวกราคาหรือว่าเพิ่มราคาเทิร์นราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้โอมายืนอยู่ที่ด้านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้ว เจ้าของเอาโฉนดมาให้โอถือเนี่ยค่ะ พร้อมโอนทุกแปลงเลยเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาตอนนี้เราเหลืออยู่ หก แปลงเท่านั้นเอง เนื้อที่ หนึ่งไร่กว่าๆอีก หนึ่ง แปลงนะคะ รีบมาจับมาจองกันใครที่มีความกังวลนะคะ รู้สึกว่าอยากจะหาที่สักแปลงหนึ่งเพื่อแบบว่าอุ่นๆใจไว้ก่อนในอนาคตข้างหน้า รีบมาดูที่นี่กันนะคะ ที่ดินรูปแปลงสวยมากๆ และที่สำคัญคือมองเห็นวิวเขาแบบนี้เลย เห็นไหมเนื้อที่ สองร้อย ตารางวารูปแปลงคือหน้ากว้างติดถนนสาธารณะประมาณ สามสิบสี่ เมตร ความลึกประมาณ ยี่สิบสี่ เมตร รวมแล้วเราจะได้ สองร้อย ตารางวา หรือว่า สองงานโฉนดคุดแดงนี่แดงจริงๆนะ มาดูใกล้ๆก็ได้เห็นไหม ตรงนี้ราคาเพียง สองแสนสองหมื่น บาท รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลย น้ำไฟทุกอย่างอยู่หน้าแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงเล็กแปลงน้อยถ้าไม่พอเอาแปลงใหญ่ก็ได้นะคะ ที่นี่คือตำบลเขาชัยธงอำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนี่เราจะเข้าทางนี้นะคะ นี่คือทางสาธารณะ แปลงแรกยังว่างอยู่เนื้อที่หนึ่งไร่กับ สี่สิบสองจุดเก้า ตารางวา ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทแปลงถัดๆไปคือ สองร้อย ตารางวา รูปแปลงสวยทุกแปลงเลย แต่ใครซื้อแปลงแรกนะคะ ทุกคนจะมีความโชคดีตรงที่ว่าเราจะได้ติดถนนสาธารณะถึง สอง ด้าน ถนนด้านนี้ที่เราจะเข้าไปนะคะ มีความกว้างถึง ห้า เมตร ส่วนตรงนี้น่าจะประมาณ หก เมตร เจ็ด เมตรได้นะคะ ที่ดินวิวเขาสวยมากๆ สวยเกินมนุษย์มนาเลยค่ะทุกคน รีบมาดูกันเดี๋ยวจะพาไปชมนะ สองร้อย ตารางวา สองแสนสองหมื่น บาท ทุกคนค่ะ ที่ดินบรรยากาศดีๆ ล้อมไปด้วยชุมชน เดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะ จะไปวัดไปตลาดไปโรงเรียนสถานีอนามัยนะคะ คือใกล้แล้วก็หาของกินง่ายสุดๆเลยไปเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ที่ดินพร้อมสร้างบ้านวิวสวยๆแบบนี้ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆนะไปไปดูกัน ทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชมที่ดินทั้งเจ็ดแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เราขายไปแล้วหนึ่งล็อกนะสองร้อยตารางวาเหลืออยู่หกล็อกเอง แล้วก็หนึ่งไร่นิดๆนะคะ อีกหนึ่งล็อกรีบมาจับมาจอง ระหว่างทางที่เราขับรถเข้ามาเนี่ยจะเป็นทางสาธารณะแบบนี้ จริงๆแล้วตรงนี้นะคะ เป็นทางที่เราเดินทางเข้าออกคือสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากปตท.ตากฟ้าเพียงแค่ แปดจุดเก้า กิโลเมตรเองค่ะ หรือว่าใครที่จะมาจากนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.เขาชัยธงเนี่ยห่างกันแค่สามกิโลเอง แถวนี้ทันสมัยนะจ๊ะทุกคน นอกจากมีไฟฟ้าใช้แล้วชาวบ้านเมินนะคะ ชาวบ้านใช้โซลาร์เซลล์นะคะ เพื่อประหยัดกัน บอกได้เลยว่าตรงนี้ทันสมัยสุดๆเลย ล้อมไปด้วยวิวภูเขา ใครที่กลัวน้ำท่วมกังวลใดๆ มาซื้อทิ้งไว้ก่อนที่นครสวรรค์ รอต้อนรับลูกค้าที่น่ารักของโอทุกๆท่านอยู่ ในที่สองร้อยตารางวาราคาเพียงแค่ สองแสนสองหมื่น บาท รูปแปลงสวยมากนะคะ ตรงนี้นะคะห่างจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยห่างกันแค่ สามจุดหนึ่ง กิโลเมตรเอง โรงเรียนเขาชัยธงห่างกัน สามจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ วัดเขาชัยธงก็จะห่างกันอยู่ สามจุดหก กิโลเมตร ถ้ำคูหาโสพลห่างกัน ห้าจุดห้า กิโลเมตร โรงพยาบาลตากฟ้าหรือตัวเมืองตัวอำเภอตากฟ้าเนี่ยจะห่างจากตรงนี้ประมาณ แปด กิโลเมตรนะคะ ดังนั้นแปลว่าในตัวอำเภอเนี่ยเราจะมีทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสถานีตำรวจตลาดห่างกัน แปด กิโลนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าต้องไป แปด กิโลนะ ระหว่างระยะใกล้ๆตรงนี้ มีสถานที่ที่แบบว่ามีความจำเป็นต่อเราใช้ชีวิตประจำวัน ทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลนะคะ อบต.ต่างๆ ตอนนี้เรามาปักป้ายอยู่หน้าแปลงนะ คือรับฝากขายบ้านที่ดินนะคะ โฆษณาฟรีรีวิวฟรีนะคะ ทั่วประเทศเนาะ นี่เลยค่ะ วิวแบบนี้ ตรงไปข้างในนะ มีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่หลายหลัง มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่แบบมีครอบครัวในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้ว ตอนนี้สำคัญสุดๆเลยทุกคน ใครที่มีความสนใจมีความอยากได้ที่ดินของเรานะ นี่เลยค่ะ เราจัดแบ่งไว้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีความต้องการมีความอยากได้แปลงไม่ใหญ่มากแปลงเล็กๆกระทัดรัด ตรงนี้เหมาะกับการพักผ่อนพักตากอากาศมากๆเลย เราจะได้วิวเขามองเห็นแบบท่ามกลางธรรมชาติที่เราอยู่ล้อมกายล้อมใจเรานะคะทำให้เราเนี่ยอยู่แล้วคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นมากๆเลยนี่ แปลงอยู่นี่นะคะ เจ้าของก็รออยู่ตรงนี้นะคะ คอยเป็นกำลังใจให้เราอยู่ แปลงที่สวยที่สุดนะคะ เราจะได้ติดถนนสองด้าน นั่นก็คือจะเป็นแปลงแรกเลยนะคะ เรียกว่าแปลงแรกแล้วก็เนื้อที่หนึ่งไร่ สี่สิบสองจุดเก้า ตารางวา ราคาแปลงนี้คือ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราไม่ชอบแปลงนี้ งบประมาณเราสูงเกินไป แปลงที่เรามีความต้องการใหญ่เกินไป นี่ถ่ายเข้าไปข้างในได้นะคะ เนื้อที่สองร้อยตารางวา ราคาเพียง สองแสนสองหมื่น บาท รวมค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะทุกคน จริงๆแล้วเข้าออกสะดวกสบายนะคะ ไปได้หลายเส้นทาง เราอยู่เชิงเขาพอดีเลย และอากาศดีมาก พื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเล ประมาณ แปดสิบ เมตรนะคะ ฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่าทุกคนค่ะไม่ต้องกลัวแล้วนะ น้ำจะท่วมตรงนี้หรือเปล่าใครที่แบบอยู่กรุงเทพกล้าๆกลัวๆอยู่คอนโดกันนะคะ ความปลอดภัยเราไม่มีเดี๋ยวแผ่นดินจะไหวหรือเปล่ารีบมาซื้อมาจองที่นี่ไว้ก่อน เรามาจากกรุงเทพระยะทางก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เท่านั้นเองค่ะทุกคนไปเดี๋ยวพาไปดูนะคะ แปลงที่เรายังเหลืออยู่เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาเนาะเอาเป็นว่าแปลงนี้ก่อนหนึ่งไร่ติดถนน ด้านนี้ถนนหลักที่ชาวบ้านชาวช่องเขาวิ่งกันชาวไร่ชาวนานะคะ แล้วก็ติดถนนด้านข้างความยาวนะคะ ลักษณะรูปแปลงอย่างแปลงนี้จะได้หน้ากว้างติดถนนประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเมตรเลย เพราะว่านะคะเนื้อที่หนึ่งไร่กว่าๆติดถนนสองด้าน รูปแปลงสวยเราจะซื้อไว้นะคะ สมมติว่าเป็นพ่อเป็นแม่มีลูกอยู่หลายคนซื้อที่ดินแบบนี้ข้อดีคือเราสามารถจัดแบ่งให้ลูกได้เป็น เหมือนแปลงละร้อยตารางวาร้อยตารางวาให้กับลูกๆของเราเนาะไป โอเคเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันดีกว่านะคะ ทุกคนน้ำพร้อมไฟพร้อมสาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมแบบนี้ใกล้อบตด้วยใกล้สถานีชุมชนนะคะ สถานีโรงพยาบาล สถานีโรงพยาบาลเป็นยังไงคะทุกคนมั่วกันใหญ่แล้วนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ หรือว่าสถานีอนามัยนั่นเองป้าเดี๋ยวพาไปชมด้านในแปลงที่เรายังเหลืออยู่นะสองร้อยตารางวาเราเหลืออยู่หกแปลงค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนโอดเดินเข้ามาแล้ว นี่คือทางสาธารณะนะ มีความกว้างนะคะ ยกให้สาธารณะไปเรียบร้อยคือห้าเมตรนั่นเอง ถือว่าการขับรถเข้าออกตรงนี้สะดวกสบายเลยแหละนะ ที่นี่คือลักษณะพื้นที่ทั้งหมดแถวนี้นะ เท่าที่ดูคือเป็นตาม curve ตามโค้ง ตามพื้นที่ธรรมชาติดั้งเดิมนะ นี่เลยค่ะตรงนี้ แปลงหนึ่งไร่เนี่ย ยิ่งเรามายืนอยู่ตรงนี้ทุกคน โอ้ my god วิวอะไรจะสวยเบอร์นั้นนะคะ สวยเกินมนุษย์มนาไปแล้วนี่ค่ะ อ่า นี่ ตรงนี้คือเป็นทางที่โอเดินลงมาจากถนนสาธารณะหลักดั้งเดิมเมื่อตั้งแต่สมัยก่อนเนาะ นี่คือถนนสาธารณะใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ หน้าแปลงสองร้อยตารางวากัน อันนี้คือจะเป็นแปลงนะคะ หลังจากหนึ่งไร่มาก็คือสองร้อยตารางวา แปลงเนี้ยมีลูกค้าจองไปแล้วนะคะ นี่ น้ำพร้อมไฟพร้อมนะคะ ทุกคนเห็นไหม อ่า น้ำประปาหมู่บ้านมาถึงหน้าแปลงแล้ววิวเขาสวยๆนะคะ ส่วนไฟฟ้าก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะคะ ไฟฟ้าเนี่ยคือห่างจากเราก็น่าจะประมาณอย่างแปลงนี้เริ่มจากแปลงนี้ก็ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยเมตร ฉะนั้นการดูแลของหน่วยงานรัฐเนี่ยอยู่ในอ่าควบคุมระยะทางอยู่แล้วนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องกังวล ไฟฟ้าอยู่แค่ตรงนี้ประปาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ พื้นที่ลักษณะคือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบยาวๆนะคะ หน้ากว้างติดถนนตรงที่โอยืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยถนนตรงเนี้ยสามสิบสี่เมตรค่ะทุกคน ส่วนความลึกประมาณยี่สิบสี่เมตร สองร้อยตารางวาเราเหลือเพียงแค่ หกแปลงแล้วนะคะ หนึ่งไร่กับสี่สิบ สองจุดเก้า ตารางวาเหลือแค่หนึ่งแปลง ฉะนั้นสนใจแปลงไหนก็จองแปลงนั้นได้เลย หนึ่งไร่กว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท สองร้อย ตารางวา สองแสนสองหมื่น บาท ที่นี่ตำบลเขาชัยธง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์นะคะ สนใจก็รีบมาดูรีบมาจับมาจองเลย วิวสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ สาธารณูปโภคครบครัน ทุกคนต้องรีบจองแล้วนะ ถ้าไม่จองถือว่าจะพลาดโอกาสมากๆเลยนี่ค่ะ เหลือตั้งแต่แปลงนี้เป็นต้นไปนะคะ ทั้งหมด หก แปลง หมดแล้วหมดเลยด้านหน้าฝั่งตรงข้ามหิวจังเลยค่ะ ไปกินข้าวโพดก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ลาไปก่อนค่ะ โดยรวมของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณตามที่ผมพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
We made it to the weekend. Nine to five, already blue collar life. We made it to the weekend. We made it.